สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลนะคะในช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกคนนะคะมาดูกับนี่ค่ะ เจ้าไทรทันสีขาวตัวนี้นะคะ รุ่น GT นะคะ เป็นไงคะ หล่อไหมคะ ตัวนี้ดูหล่อมากนะคะ หล่อพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่า สำหรับตัว GT สีขาวตัวนี้เราแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือตัวหนังสือนะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำค่ะ ตัดกับกระโปรงหน้าสีขาว ถ้าพวกแบบรถสีขาวรถสีส้มอะไรเงี้ยใส่ตัวหนังสือสีดำมันค่อนข้างที่จะตัดกับกระโปรงหน้าค่ะเพราะว่ามันสวยดีนี่นะคะ แล้วก็มาดูค่ะ ตัวกระจังหน้า อันนี้เราถอดออกไปทำสีนะคะ ตรงนี้ตัวกระจังหน้าเราถอดไปทำเป็นสีดำเงา เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นี่ นะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้า ตัวสเกิร์ตหน้านะคะ จะเป็นที่นิยมสำหรับเพื่อนๆมากเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้า อาร์ บี เอส นะคะ ตัวนี้จะมีหูหลอกสีแดง ไฟ แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆสตาร์ทรถนะคะ ไฟจะขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะคะ นี่ มาค่ะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกสีส้ม สีขาวอะไรอย่างเงี้ย ใส่ตัวครอบ อันนี้เป็นครอบไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะดูสวยมากเลยนะคะ อันนี้ตัวสีขาวเราก็เลย ครอบเป็นตัวสีดำ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีขาวเห็นไหมเอ่ย สวยเลย แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ นี่ค่ะเรามาดูถัดมาเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้าง ด้านข้างนะคะ เพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะชอบเล่นเป็น ตัวครอบคิ้วนะคะ ครอบคิ้วล้อตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบหกนิ้วมีหมุดนะคะ นี่เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ทำให้รถของเพื่อนๆนะคะ มีมิติมากขึ้นนะคะ ดูหล่อมากขึ้นด้วยสำหรับตัวนี้ดูหล่อพรีเมียมมากเลย มาค่ะ มาดูที่ยางค่ะ ตัวนี้ เป็นอ่ายางมอนเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย แค่นี้ก็ดูเข้ากันมากแล้วค่ะสำหรับยางกับแม็กตัวนี้นะคะ แล้วยิ่งเข้ากับรถอีกค่ะ ยิ่งดูพรีเมียมเข้าไปอีกนะคะ มาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบอ่าครอบอ่ากระจกมองข้างนะคะ นี่ครอบกระจกมองข้างดำเงาค่ะ แล้วก็ตัวบันได ตัวบันไดจะเป็นตัว อันนี้เราจะมาทำสีเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ อ่าถ้าสีเดิมจะเป็นสีเหมือนสีโครเมียมอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ เราเอามาทำนะคะ แล้วก็เรามีการติดราวหลังคาให้ลูกค้านะคะ เป็นราวหลังคาสีดำเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่แล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะมีแบบที่กันรอยนะคะ เบ้ารองมือ แล้วก็ครอบมือดึงนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ สวยๆ ยาวมาเลยค่ะ ดูสวยมากเลย นี่ค่ะตัวนี้ roll bar ที่นิยมใช้กันอยู่ตอนนี้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็ roll bar ตัวนี้เป็นสีดำตัดด้วยขอบแดง ตัดกับรถสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ดูหล่อมาก บอกเลยว่าเท่สุดๆ นี่ค่ะ แล้วก็ฝาครอบถังน้ำมันตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้จะมีตัวหนังสือไททันด้วยนะคะ นี่ นี่ล้อนะคะ ดูยางนะคะ สวยมากนะคะ มาค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ เรามีนี่ค่ะ ที่ครอบไฟท้ายนะคะ เห็นไหมคะ ครอบไฟท้ายดำเงา เห็นไหมแค่นี้ก็หล่อแล้ว นี่ แล้วส่วนตรงกันชนท้ายตรงนี้เราเอามาทำสีนะคะ ถอดมาทำสีนะคะ เป็นสีดำเงา นี่เลย ตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็ครอบมือเปิดข้างท้ายเป็นสีดำเหมือนกัน ครอบมือเปิดประตูท้ายเป็นสีดำนะคะ นี่เป็นไงสวยไหมคะ เห็นไหม สวยมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจนี่สามารถทักมาหาเปิ้ลได้เลยนะคะ ที่ช่องมิตซูออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในรถตัวนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะมาดู option กันดีกว่า นี่เลย อย่างแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นเบาะหนังแล้วก็มีปุ่ม push start นะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีนี่เลยเป็นจอ แอล อี ดี นะคะ สามารถเสียบบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ เป็นไงสวยๆกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะ ภายในก็ดูดี ภายนอกก็ดูหล่อมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเปิ้ลได้นะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ หรือว่าเพจ Facebook มิตซูออนไลน์นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาคุยกับเปิ้ลได้เลย ถ้าสนใจทักเข้ามาหาเปิ้ลนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ